ครับสวัสดีครับผมพระสิทธิ์โสพลนะฮะจากตัวแทนศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่สิบนะฮะวันนี้เราได้ลงพื้นที่นะครับ วิสาหกิจนะครับแปรรูปอะไรนะ
วิสาหกิจวิสาหกิจแปรรูปและผลิต สินค้าเกษตรทุ่งใหญ่ครับ
โอ้ครับผมจะทำได้น้องอะไรครับโทษทีฮะ
น้องธงชัยครับผม
น้องธงชัยนะฮะน้องธงชัยทำหน้าที่อะไรครับดูแล เรื่องของการผลิตนะ
ครับผม
อ๋อครับผมครับอ่าคราวนี้น้องธงชัยนะฮะก็คือเป็นผู้ดูแลนะครับก็วันนี้ทาง ทางทางประธานนะฮะเขาอ่าพอดีเขาเดินทางไปต่างจังหวัดนะฮะไม่ไม่สะดวกนะครับวันนี้น้องธงชัยทำหน้าที่แทนนะฮะเรามาดูส่วนประกอบเครื่องกันนะครับน้องธงชัยนะครับ ส่วนประกอบหลักๆก็คือตู้นะฮะตู้อบ นะครับอบเอ่อเมล็ดโกโก้นะฮะโกโก้นะครับ ตัวนี้คือตัวล็อกนะครับปลดล็อกนะครับ ด้านหน้าอ่านแนะนำก่อนด้านหน้านะฮะตัวนี้คือตัววัดความชื้นและอุณหภูมินะฮะ นะครับเป็นแบบอนาล็อกนะครับเพื่อจะดูว่าอุณหภูมิภายนอกเนี่ยเท่าไหร่แล้วความชื้นภายนอกนี้เท่าไหร่นะฮะ มาดูส่วนประกอบข้างในนะฮะภายในนะครับจะมีตัวใบกวน นะครับใบกวนจะกวนนะครับจะกวนเขาเรียกว่าเป็นระยะหลังจากการหมักไปแล้วสามวัน นะครับหลังจากการกระบวนการหมักไปแล้วสามวันนะฮะเขาจะเขาจะเป็นการพลิกหรือกลับด้านนะเพื่อให้จุลินทรีย์ทำงานได้อย่างเหมาะสมนะครับภายในนะฮะจะติดเซ็นเซอร์นะครับอยู่ด้านล่างนะจะมีเซ็นเซอร์วัดด้านล่างอ่านิดหนึ่งนะครับ อ่านะครับจะมีเซ็นเซอร์วัดเรื่องของความชื้นนะดูด้านนี้ครับอ่าเนี่ยเนี่ยด้านนี้ด้านนี้ครับด้านนี้ไม่ด้านนี้ครับอ่าเห็นนี่ด้านนี้อ่านั่นแหละครับอ่าข้างในจะติดบรรจุเซ็นเซอร์วัดความชื้นและอุณหภูมินะครับภาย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 ด้านในส่วนด้านบนนะฮะจะมีอ่าฮีเตอร์แบบชนิดอินฟราเรด นะครับ ครับ ไว้สำหรับกรณีที่ เชื้อนะครับในสามวันแรกเนี่ยเมื่อเราวัด พี เอช หรือค่า พี เอช เนี่ยเดินอย่างไม่สมบูรณ์นะฮะเราจะกระตุ้นเชื้อด้วยการเพิ่มฮีเตอร์เข้าไปนะฮะเพิ่มความร้อนไปอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ องศาโดยประมาณนะฮะครับผมระบบจะทำการตรวจเช็คเอง ส่วนการกลับนะฮะจะมีตู้ control นะฮะตรงนี้นะครับ นะฮะตรงนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะการตั้งนะฮะการตั้งของอุณหภูมิ นะฮะอุณหภูมิ นะครับ แล้วก็การตั้งเซตต่างค่าต่างๆ ด้วย touch screen ตอนนี้คือระบบยังไม่ทำงานนะฮะ แล้วก็ช่วงนี้คือเป็นช่วงที่เราเข้ามาแล้วโกโก้เนี่ยเป็นช่วงหน้าแล้งโกโก้ยังเอ่อยังไม่ออกผลนะครับ ซึ่งซึ่งเราเดี๋ยวต้องรอเรื่องของกระบวนการทดสอบอีกครั้งหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเราทิ้งเครื่องไว้นะฮะ เป็นไงครับพี่น้องน้องอะไรนะ
น้องธงชัยครับ
น้องธงชัยเห็นแล้วโอเคไหมครับ
ครับผม
ภายในตู้ control นะฮะระบบ control จะฝังคอมพิวเตอร์หรือ ซี พี ยู ไว้นะครับภายภายด้านในนะครับ เพื่อทำหน้าที่ควบคุมเรื่องของกระบวนการกลับ นะครับ กลับหรือพลิกหรืออุณหภูมิต่างๆนะฮะของ step อุณหภูมิที่ที่ที่ในการทำกระบวนการหมักโกโก้ภายในเจ็ดวัน นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมน้องธงชัยโอเคไหม
ครับผม
โอเค <laughs> ครับผมถังเนี่ยบรรจุประมาณร้อยลิตรก็คือก็คือสามารถ ใส่ได้ร้อยร้อยกิโลนะร้อยกิโลก็คือน่าจะเป็นเพียงพอสำหรับ เล็กๆนะฮะต่อครั้งในการหมักต่อครั้งนะครับครับผม